เป็นการเขาเรียกว่าก้าวไปขั้นหนึ่งของ PRIMUS Auto House ครับผม รวมทั้ง2โครงการทุกเฟส1เฟส2เนี่ย ค่าก่อสร้างทั้งหมดประมาณไม่รวมที่ดินนะประมาณ 200 ล้าน แล้วก็จะมีเรื่องของงบลงทุนอีกงบลงทุนพวกสต็อกหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆประมาณ 100 ล้าน ก็รวมไปประมาณ 300 ล้านครับ ครับทั้งสองเฟสนะฮะครับผมเป็นสาขาที่ 2 ของ Mercedes-Benz ครับของ PRIMUS ของเราครับผมโครงการนี้ เราบอกไม่ได้ฮะขึ้นอยู่กับว่าทาง Mercedes-Benz เขามีพื้นที่เปิดใหม่หรือเปล่า แล้วก็ถ้ามีพื้นที่เปิดใหม่อยู่ในโซนที่เราอยากจะไปลงทุน เราก็อาจจะยื่นเรื่องเข้าไป แต่ว่าของ BENZ นี่ก็ต้องมีการแข่งขันกันนะครับ ก็ต้องมีการนำเสนอแผนทำเรื่องกลยุทธ์ต่างๆ เข้าไปด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ยังบอกไม่ได้ก็แล้วแต่ทาง Mercedes-Benz เขาจะพิจารณาเปิดหรือเปล่าครับผม แต่ทางกลุ่มเนี่ยพร้อม นะถ้าเปิดที่ไหนเราถ้าคิดว่าโซนนั้นเรามีความพร้อมเราก็จะไปสมัครด้วยครับ เอาเป้าระยะสั้นก่อนแล้วกันนะที่นี่เนี่ยเรามองว่าปีนี้เราเพิ่งเปิดเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าถ้าไปเริ่มต้นที่ปีหน้าดีกว่าเนี่ยเราคิดว่ายอดขายก็จะประมาณ 300 คันต่อเดือนนะต่อปีนะครับโทษที 300 คันต่อปี ซึ่งก็เป็นขนาดไซส์ของตลาดของพัทยาอยู่แล้วนะครับเป็นยอด รถใหม่ครับรถใหม่ที่นี่ที่เฟส1เนี่ยมันจะเป็นรถ used รถ used ไม่ได้มีเป้าหมายครับไม่ได้มีเป้าหมายคือเราพยายามส่ง เฟส2เปิดคิดว่าเดือนธันวาน่าจะต้อนเปิดรับ Motor Expo ทันครับ การก่อสร้างเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณเดือนตุลาคม นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีตกแต่งแล้วก็ทดสอบระบบอะไรก็น่าจะเอาพร้อมจริงๆ น่าจะเป็นเดือนธันวาเป็น used car ใช่ครับ คือวันที่เปิดเนี่ย อาจจะช่วงเดือนพฤศจิกาก็อาจจะเริ่มเปิดได้แล้ว แต่ว่าเราถือว่าเป็นการ soft launch ไป จริงๆ แล้วคือถ้าจะเอาเป็นทางการน่าจะนะฮะน่าจะเป็นเดือนธันวาครับผมจริงๆ แล้วตอนที่เรามาสำรวจนะครับ พื้นที่เนี่ยเป็นโซนที่เป็นพื้นที่ของ EEC ซึ่งเป็นการลงทุนเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาล นะในโครงการนี้มีโครงการขนาดใหญ่เยอะมาก ทั้งเรื่องของการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา การทำเรื่องของ ถนนที่เชื่อมระหว่าง 3 สนามบินกรุงเทพกับที่นี่ใช่ไหมฮะที่ดอนเมืองที่สุวรรณภูมิแล้วก็ที่อู่ตะเภา มันมีโครงการขนาดใหญ่ แล้วมันก็มีเรื่องของอุตสาหกรรม เยอะมากที่เกี่ยวข้อง แล้วก็กิจกรรมอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรียกว่าชิ้นส่วนของ EV ก็เยอะนะฮะที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการลงทุนขนาดใหญ่ ซึ่งก็จะมีเงินหมุนเวียนในภาคเศรษฐกิจเยอะ และนอกจากนั้นเนี่ยตรงแถวนี้ก็จะมีโครงการที่เขาเรียกว่าห้วยใหญ่ ห้วยใหญ่เนี่ยจะเป็นโครงการที่รองรับเรื่องของ เขาเรียกอะไรเป็นลักษณะของ business center ด้วย แล้วก็จะมีโครงการที่อยู่อาศัยอยู่มากเลย เพราะต้องรองรับกับคนที่จะมาทำงานในภาคอุตสาหกรรมที่นี่ นะฮะ อันนี้เป็นลักษณะทั่วๆไปของชลบุรีอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือชลบุรีเนี่ย ถ้าเราดูจาก GDP เนี่ย เป็นอันดับ 2 หรือบางครั้งก็อันดับ 3 ของประเทศรองจากกรุงเทพ นะฮะก็จะมีชลบุรีกับระยองเนี่ยที่จะแข่งกันขึ้นมาเป็นอันดับ 2 กันอยู่ ก็เรียกได้ว่า มีศักยภาพสูงมากในเรื่องของ GDP แล้วนอกจากนั้นแล้วชลบุรีเนี่ยถ้าดูจากยอดจดทะเบียนรถยนต์นะผมไม่ระบุว่ายี่ห้อไหนก็คือยอดโดยรวมเนี่ย เป็นอันดับ 2 ของประเทศ กรุงเทพอันดับ 1 ใช่ไหมยอดจดทะเบียนรถใหม่แล้วก็ชลบุรีอันดับ 3 จะเป็นเชียงใหม่ แล้วก็ที่สำคัญคือชลบุรีเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ทางกลุ่มได้มีการลงทุนอยู่ก่อนแล้ว นะฮะก็ที่ที่เรามาเลือกตรงนี้ก็เป็นจุดที่อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าก็มีรถอีกค่ายหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินที่เรามีอยู่แล้ว รวม 8 ไร่ ซึ่งปัจจุบันก็มีทั้ง MG อยู่ด้วยก็เราก็กันพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ครึ่ง มาทำ Mercedes-Benz เป็นเฟส 1นะฮะส่วนเฟส 2 อยู่ในเมืองก็จะใกล้ใกล้กับเขาเรียกว่าใกล้เมืองเข้าไปอีก นะฮะตรงนั้นก็เท่ากับว่าเราจะมีพื้นที่ในการทำตลาดหรือว่าการดูแลลูกค้าเนี่ย2จุด นะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์ในการทำตลาดไปถึงระยองได้ เพราะว่าระยองนี่ยังไม่มีโชว์รูมของ Mercedes-Benz นะฮะเราก็ไปสามารถที่จะเรียกได้ว่าทำตลาดได้ถึงระยอง ก็เลยมองว่าจุดนี้ก็รับโครงการใหม่แล้วก็การคมนาคมจากพัทยาไประยองตอนนี้ใช้เวลาไม่ถึง 40 นาทีก็ถึงแล้ว ก็ตรงนี้ก็จะรองรับโซนนี้ไป นะก็เป็นโซนที่เป็นหมู่บ้านเกิดใหม่ เป็นชุมชนเกิดใหม่ เป็นโซนอุตสาหกรรมใหม่ ๆ ส่วนด้านในนั้นก็เป็นชุมชนหลักอยู่แล้วไม่เรียกไม่เป็นเมืองอยู่แล้วฮะก็เลยคิดว่าเรามี 2 จุดที่สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้ ก็เป็นประโยชน์กับลูกค้าของเราครับ ปนกันครับปนกันที่นี่ถ้าเทียบกับกรุงเทพแล้วต่างชาติจะเยอะปริมาณเยอะกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็หลักๆก็ยังเป็นลูกค้าไทยอยู่ อาจจะมีถึงประมาณสัก 20-30%ที่จะเป็นต่างชาติครับ ซึ่งก็จะมีทั้งชาวต่างชาติที่เป็นทางยุโรปนะฮะแล้วก็จะมีทั้งชาวจีนที่มาเรียกว่ามาทำธุรกิจในพัทยาอยู่เยอะพอสมควรครับผม EV จริงๆแล้วเราตั้งแต่ที่เราอยู่ที่สาขาที่กรุงเทพเนี่ย เราก็ได้รับเลือกให้เป็น 1 ใน 4 ของโชว์รูมที่ขายรถไฟฟ้าเป็นเฟสแรกนะฮะตอนนี้ก็ได้ยินว่า ส่วนใหญ่จะได้ขายรถไฟฟ้ากันแล้ว แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นโชว์รูมที่ได้รับเป็นเฟสแรกเนี่ยก็จะมีการเตรียมการเรื่องของ พื้นที่การจอดรถโชว์รถนะฮะเจ้าหน้าที่ของเราตั้งแต่ Product Expert เราก็ไปอบรมเรื่องของไฟฟ้ามาเรื่องรถไฟฟ้า เรื่องของ คุณสมบัติของรถ เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ เรื่องการใช้งานต่างๆ เพื่อเอาไว้ถ่ายทอดให้ลูกค้า ช่างก็จะมีช่างที่ต้องไปอบรม เรื่องของการ ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า แล้วก็ CDT ซึ่งคือช่างเทคนิควิเคราะห์ ก็ต้องไปเรียนเฉพาะเหมือนกัน เซลล์ก็ต้องไปอบรมเฉพาะ เพราะนั้นหลักๆก็คือเรื่องของการลงทุนเรื่องของบุคลากร ที่ต้องอบรมให้ผ่านขั้นตอนของ Mercedes-Benz แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีอุปกรณ์การซ่อมที่เฉพาะทาง ก็จะต้องทำตามมาตรฐาน อันนี้เราเตรียมพร้อมให้หมดแล้วครับ ตอนนี้ที่นี่ยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวจะดูว่าจะคุยทาง Mercedes-Benz อยู่ครับ เพราะว่าในอนาคตก็น่าจะมีกันทุกที่อะฮะ อย่างที่กรุงเทพก็มีแล้วนะฮะก็อันนั้นเป็นโครงการที่ร่วมกับทาง น่าจะเป็นของปตทมั้งหรือว่าของผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะอันนี้นะครับ <laughs> ผมอันจริงผมตอบแทน Mercedes-Benz ไม่ได้ แต่จากที่เข้าไปสัมผัสเวลาเข้าไปประชุมหรือว่าไปดูงานต่างๆเนี่ย Mercedes-Benz ก็เป็นบริษัทที่มีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้ว แล้วก็มีประวัติยาวนานเรื่องของการทำรถยนต์มาอยู่แล้วนะแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทาง Mercedes-Benz ก็มีการทำรถไฟฟ้าขึ้นมาโดยเฉพาะ ของ Mercedes-Benz เนี่ยถ้าดูจาก EQS มาเนี่ยเขาไม่ได้ทำจากรถสันดาปภายใน ไม่ได้เอารถน้ำมันมาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ แต่ทำรถเพื่อเป็นรถไฟฟ้าเลยนะซึ่งผมเชื่อว่ามีการเตรียมการมานานแล้วนะฮะในเรื่องของเทคนิคต่างๆ ทั้งเรื่องของวิศวกรรมต่างๆ แล้วก็ที่เราขายมาตั้งแต่เป็นรถ ไฮบริดมาจนถึงรถไฟฟ้าเนี่ย เราก็ไม่เจอปัญหาหนักๆอะไร นะก็จะเป็นปัญหาทั่วไปซึ่งเป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องคุณภาพเนี่ย Mercedes-Benz ไม่แพ้ใคร ครับยอดขาย EV ผมบอกตัวเลขไม่ได้นะ เพราะว่าทาง Benz ขาย แต่ว่า เราเนี่ยจากที่เราสำรวจมานะฮะก็เราเป็นโชว์รูมที่ขายรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดของ Mercedes-Benz นะฮะรวมทั้ง Maybach ด้วย นะก็เรียกได้ว่าเราเป็นที่ 1 ทั้ง Maybach ที่ 1 ทั้ง EQ จากตัวเลขที่เราสำรวจมานะฮะแต่ว่าผมไม่สามารถบอกตัวเลขได้ แต่ว่ารถที่เข้ามาเนี่ยเราเข้ามาเท่าไหร่เราก็จำหน่ายหมดแล้ว แล้วก็ยังมียอดจองคงค้างอีกพอสมควรเลย โควต้าก็เฉลี่ยใกล้ๆเคียงกัน นะโควต้าเฉลี่ยใกล้เคียงกัน จองอยู่นะ <laughs> รถไฟฟ้าผมว่าตอนนี้ EQS ถ้าพูดถึง EQS ก็ไม่นานนะฮะแป๊บเดียวก็มีรถ ส่วน EQB นี่ต้องรอนิดหนึ่ง EQB จะขาดตลาดอยู่ตอนนี้จะขาด supply ยังไม่พออยู่ นะครับส่วน Maybach เนี่ย ก็คาดว่าตอนนี้เนี่ยที่สต็อกที่เรามีอยู่เนี่ยหรือว่า allocation ที่เรามาโควต้าที่เรามีเนี่ยเราจำหน่ายหมดละ และยังมียอดจองคงค้างอีกน่าจะประมาณ 5-60 คัน นะครับซึ่งเราถึงมั่นใจว่าเราเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการขายรถยนต์ Maybach แล้วก็รถ EQ ด้วย นะครับ อ๋อ จะเรียกว่าคือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมไม่พูดประเด็นนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมคิดว่าปลายเดือนนี้เบนซ์จะมีการแถลงข่าวอะไรบางอย่าง ก็จะมีแผนอะไรบางอย่างออกมา ซึ่งก็เลยไม่อยากพูดถึงเรื่องยอดจำหน่ายเรื่องเป้าอะไร แต่ว่าด้วยไซส์ของเราเนี่ยตอนเนี้ยเราเติบโตมาทุกปีแล้วกันนะแล้วเราเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยเราน่าจะขายทะลุ1,000 คัน ปีหน้านะซึ่งเป็นปีที่ เราเป็นที่4ฮะเราก็น่าจะขึ้นไประดับตอนนี้เราน่าจะ top 3 แล้วฮะ เราคาดว่านะฮะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยยังไง1,000 คันที่กรุงเทพแล้วก็ถ้ารวมที่นี่ด้วยเราก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 1,200 คันอยู่แล้ว ถ้ารวมที่นี่ด้วยเนี่ยเราเป็นเขาเรียกอะไรคาดการณ์ของเรานะว่าไม่ต่ำกว่า 1,200 คันครับ เอาจากตัวเลขที่ประมาณแล้วกันนะฮะก็ประมาณ 5% ถึง 6% ครับด้วยที่โชว์รูมกรุงเทพที่เดียวครับประมาณนี้ ก็แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3นะฮะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ผลที่น่าพอใจทั้งเรื่องของด้านงานขาย เรื่องด้านบริการหลังการขายนะแล้วก็ที่สำคัญคือ เราทำงานมาครบ 3 ปี เปิดมาครบ 3 ปีเนี่ย ปีที่แล้วนะฮะเราก็ได้รับรางวัลที่น่าภูมิใจมากก็คือรางวัล CSI ของขายนะฮะเราได้ CSI อันดับ 1 ของโชว์รูมนะฮะอันดับ 1 ของประเทศ เซลล์ของเราก็เป็นเซลล์คนหนึ่งของเราเนี่ยก็เป็นเซลล์อันดับ 1 ของประเทศในเรื่องของ CSI การสร้างความพึงพอใจลูกค้า นะด้านนั้นด้านงานขายนะฮะแล้วก็เรื่อง used car เราก็มี process ที่เรียกได้ว่าเป็นระดับ top เหมือนกัน นะ ส่วนสำคัญก็คือส่วนของงานบริการหลังการขายเนี่ยเราได้รับรางวัล Workshop of the Year Workshop of the Year คือเขาดู เขามีจุดเขาเรียกว่าหัวข้อที่ตรวจสอบ หรือว่าวัดคะแนนกันเนี่ย26 หัวข้อ ดูทั้งศูนย์บริการนะทั้งเรื่องของศูนย์ประกอบศูนย์บริการเรื่อง process เรื่องของคนเรื่องของมาตรฐานต่างๆ การทำงานต่างๆเนี่ย เราได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะเป็น Workshop of the Year ซึ่งเป็นรางวัลที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ proof ได้ว่าเรามีบริการที่ดีจริงๆ ทั้งส่วนของ Service แล้วก็ส่วนของงานขาย นะฮะอันนั้นก็คือสิ่งที่เรามั่นใจว่าเราจะเติบโตได้อย่างแข็งแรงต่อไปครับ